ปลัดอำเภอปลอมเป็นนักท่องเที่ยว นั่งเฝ้าจับลอบปล่อยเช่าเสื่อ ขายเบียร์หาดพัทยา เมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยา จับกุมพ่อค้าลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และปล่อยเช่าเสื่อเก้าอี้ในที่สาธารณะ ให้กับกลุ่มนักเที่ยวบริเวณชายหาดพัทยา โดยสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยา ได้นำกำลังไล่จับกลุ่มพ่อค้าที่นำเสื่อและเก้าอี้ผ้าใบมาปล่อยเช่าให้กับนักท่องเที่ยว พบชายฉกรรจ์รูปร่างผอมอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี ไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่จะจับกุมแสดงอาการโวยวายต่อสู้และพยายามแย่งของกลาง ที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้กลับคืน โดยไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายแต่อย่างใด ทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวหวาดหวั่น กับพฤติกรรมของชายคนดังกล่าว กระทั่งนายวิกิต มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง ทราบเรื่องจึงสั่งการให้ปลัดอำเภอ ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวมานั่งเฝ้าดูพฤติกรรม จนทราบว่าบุคคลดังกล่าวมีการลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปล่อยให้เช่าเสื่อและเก้าอี้ผ้าใบให้กับนักท่องเที่ยว จึงได้นำกำลังมาตรวจสอบและทำการจับกุม จากการตรวจค้นพบเงินที่ใช้ในการล่อซื้อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอุปกรณ์การเสพยาเสพติด แต่ไม่พบสิ่งเสพติด โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเสพยาเสพติดจริง ส่วนพฤติกรรมไม่ดีเมื่อวานนั้น ก็รู้สึกผิดบวกกับความเมา ก็พร้อมยอมรับการดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ทำการจับกุมพ่อค้ารายอื่น ๆ ที่ลักลอบปล่อยเช่าเก้าอี้ผ้าใบ ให้นักท่องเที่ยวเช่าอีกหลายรายด้วย เบื้องต้นได้ควบคุมตัวนายเอก นามสมมุติ แจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต จำหน่ายสุราไม่เป็นไปตามเวลาที่กฎหมายกำหนด และมีสารเสพติดในร่างกาย ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป ความเคลื่อนไหวข่าวสารสาระต่างๆ และความบันเทิง แหล่งที่กินที่เที่ยวและขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ในจังหวัดภาคตะวันออกได้จากทุกแพลตฟอร์มของตะวันออกทูเดย์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ